Made for sport. Designed for life. Mizuno.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Shop on Air สินค้าดีราคาประหยัดมีที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้อยู่กับฟลุกสาวิตรีสารวาสค่ะ แหมวันนี้มาในลุคแบบ sport girl เลยนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอนั่นคือรองเท้าผ้าใบ เอ๊ะ คุณผู้ชมบอกว่าทำไมรองเท้าผ้าใบจึงจำเป็นต้องซื้อที่นี่ ข้อหนึ่งเลยที่ต้องซื้อที่นี่นั่นคือราคาที่พิเศษค่ะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เราเป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจมาจากนักกีฬาหลากหลายคนเลยค่ะ แล้วก็อยู่กับโลกใบนี้มาถึง หนึ่งร้อยสิบ ปีกับแบรนด์นี้ค่ะ Mizuno Japanese Style ค่ะสำหรับรองเท้าผ้าใบวันนี้มีทั้งของคุณผู้ชายและของคุณผู้หญิง วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือความเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นนะคะ เวลาใครไปญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าเขามีธงปลาคราฟเขามีโคมไฟสีน่ารักน่ารักเขามีสีสันที่สดใส รองเท้าผู้หญิงจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าตัดด้วยโลโก้ที่เป็นสีม่วง โลโก้นี้จะเป็นโลโก้รูปนกนะคะ ส่วนของคุณผู้ชายนั้นจะมีสอง สองสีด้วยกันนั่นคือสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มเราจะเห็นว่าสีสันของรองเท้านั้นสดใสให้พลังกับคนที่เขาออกกำลังกาย จะสังเกตอย่างหนึ่งว่ารองเท้ากีฬาหรือว่าชุดกีฬานั้นจะมีสีสันที่สดใสค่ะ เพื่อเพิ่มพลังให้กับผู้ที่ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ สีที่ฟุกใส่อยู่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็แต่ละสีนี่มีเบอร์แตกต่างกัน มีนักกีฬาหลายท่านค่ะที่ชื่นชอบ Mizuno แล้วก็ให้ความไว้วางใจกับ Mizuno นะคะ ให้เป็นรองเท้าหนึ่งในดวงใจนะคะ เราจะเห็นว่ามีทั้งนักฟุตบอลนักวอลเลย์บอลชื่อดังเลยนะคะที่เขาใช้รองเท้าของ Mizuno คู่นี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายไม่ว่าจะไปวิ่งไปเต้นแอโรบิกหรือว่าไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายแบบไหนก็ตาม เราจะเห็นว่าการใส่รองเท้าผ้าใบดีๆหนึ่งคู่มันช่วยซับแรงกระแทกแล้วก็มีแรงสะท้อนกลับได้ดี บางทีคุณผู้ใหญ่บอกว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยฉันใส่ได้ไหมเรื่องของเข่าข้อได้ไหมถ้าคุณซื้อรองเท้าผ้าใบไม่ดีแล้วไม่มีแรงกระแทกหรือว่าไม่มีแรงสะท้อนกลับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นรองเท้าหนึ่งคู่ที่เป็นรองเท้าสำหรับออกกำลังกายจึงมีอะไรที่มากกว่ารองเท้าผ้าใบธรรมดาค่ะเราจะเห็นได้ว่าใน วี ที อาร์ เนี่ยใส่วิ่งเลยด้านล่างจะต้องมีพื้นที่สามารถรับแรงกระแทกและแรงสะท้อนกลับได้ดีนะคะใส่วิ่งแล้วเนี่ยคุณจะต้องไม่เจ็บเข่าข้อต่างๆนะคะเราจะเห็นว่าด้วยการออกแบบของเขาทางด้านในเนี่ยนะคะถ้ารุ่นของคุณผู้ชายเนี่ยจะมีรุ่นเวฟอยู่ข้างในเวฟนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยคงตัวมากขึ้นมีความยืดหยุ่นของรองเท้ามากขึ้นและเป็นแรงกระแทกที่ซับลงไปนะคะและอยู่ทางด้านในคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นแผ่นสีฟ้าแล้วแล้วเป็นแผ่นเวฟอยู่ทางด้านในตัวนี้จะช่วยรับแรงกระแทกจากส้นเท้าเวลาที่เราวิ่งจะมีแรงกระแทกจากส้นเท้าค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมเราจะเอาส้นเท้าลงก่อนแล้วถ้าเกิดคุณใส่รองเท้าไม่ดีเนี่ยข้อเข่าข้อเท้าต่างๆจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ตรงนี้จะมีตัวที่รองรับแรงกระแทกแล้วก็กระจายน้ำหนักออกไปนะคะได้รับการยอมรับจากนักกีฬาทีมชาติมากมายค่ะเราก็ไปเยี่ยมเยือนเขาเลยค่ะที่ประเทศญี่ปุ่น สังเกตได้อย่างหนึ่งจาก วี ที อาร์ อันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า Mizuno เนี่ยมีหลากหลายรุ่นมากมีทั้งรองเท้าฟุตบอลมีหลากหลายรุ่นมาก แล้วคนที่ตัดเย็บเนี่ยนะคะ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดชิ้นส่วนทุกชิ้นที่อยู่ในรองเท้าไม่ว่าจะเป็นโลโก้ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนด้านข้างชิ้นส่วนด้านหน้ารูปทรงของรองเท้า มีคนที่ทำอยู่ตลอดเวลาคือมนุษย์เป็นคนทำขึ้นมานะคะใช้ความปราณีตและสายตาจากมนุษย์เป็นผู้มองว่าสิ่งนี้มันต้องดีที่สุดและใช้เครื่องจักรที่ได้มาตรฐานและได้คุณภาพมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เรานำเสนอนี่นะคะเป็นรองเท้าที่จะใช้วิ่งอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณสามารถจะใช้วิ่งได้คุณสามารถจะใช้บางคนบอกว่าวิ่งไม่ไหวแล้วเดินได้ไหมเดินเร็วๆได้ไหมอ่าได้ค่ะเพราะว่าการเดินเร็วๆเนี่ยก็มีแรงกระแทกนะคะของฝ่าเท้าหรือว่าของส้นเท้านะคะเห็นไหมว่าเราสามารถที่จะใส่เล่นกีฬาได้ไม่ว่าจะตีแบดเทนนิสหรือว่าอาจจะจ็อกกิ้งอาจจะวิ่งอาจจะแบบว่าเดินเร็วเดินทนหรือจะใส่ไปเต้นแอโรบิกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะหรือบางคนบอกว่าไม่ได้ไปวิ่งแบบนั้นเลยวิ่งบนลู่วิ่งที่เป็นฟิตเนสได้ไหม fitness center ก็ใส่ไป fitness center ได้เลยนะคะสามารถที่จะใส่แล้วก็วิ่งบนลู่วิ่งได้ก็จะเป็นแรงกระจายของน้ำหนักไม่ทำให้เราปวดส้นเท้านะคะเป็นพื้นยางคาร์บอนค่ะ เอ็กซ์ สิบ นะคะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mizuno เท่านั้นเอารุ่นของคุณผู้หญิงก่อน ที่ฟุกใส่อยู่นี้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นว่าตรงตรง body ของรองเท้าเนี่ยเป็นผ้าตะข่ายอย่างดีตรงนี้เป็นผ้าตะข่ายนะคะระบายอากาศได้ดีนี่เป็นหนังสังเคราะห์ทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นตามการเคลื่อนไหว ยืดหยุ่นอย่างไรเดี๋ยวเราให้ดูตรงที่เท้าฟลุกนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นสักนิดนึง นะคะนี่เห็นนิ้วเท้าฟลุกไหมคือฟลุกกระดกกระดกให้เห็นเลยว่าเขายืดหยุ่นได้ดีพื้นยางที่รองอยู่เนี่ยก็ขยับตามเราไปด้วยเห็นไหมคะว่ามันมีความยืดหยุ่นขนาดไหนเวลาที่เรางอเท้าเวลาเราวิ่งคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเนี่ยเขามีเขามีแรงยืดหยุ่นและเขาก็มีการรับแรงกระแทกและสะท้อนได้ดีคุณผู้ชมเห็นด้านด้านนี้นะคะเห็นไหมด้านนี้ก็มีนะเห็นไหมว่างอเท้าขนาดนี้แล้ว รองพื้นรองเท้าเนี่ยก็งอไปตามรูปเท้าเลยนะคะฟุกเนี่ยเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างเท้าค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ยากมากที่สุดคือการหารองเท้าสบายๆสักหนึ่งคู่ไว้สำหรับวิ่งเวลาที่เราวิ่งเนี่ยส้นเท้าเรานี้นะคะจะโดนกับพื้นก่อนเลย เออแล้วเวลาเราวิ่งเนี่ยตรงนี้มันจะกระแทกลงไปก่อนเลยตรงนี้จะมีแรงที่ซับอยู่ทางด้านหลังแผ่นยางข้างหลังนี้นะคะเป็นแผ่นพื้นยางคาร์บอน เอ็กซ์ สิบ ค่ะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mizuno เท่านั้นเมื่อกี้เราบอกว่าของผู้หญิงเนี่ยมีตัวตะข่ายที่เป็นเนื้อสัมผัสทางด้านหน้าแล้วของคุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมคะว่าเเขาก็เป็นตะข่ายทางด้านหน้าเป็น body รองเท้าเป็นผ้าตะข่ายอย่างดีค่ะระบายอากาศได้ดีแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์ทนทานยืดหยุ่นตามการเคลื่อนไหว อยากให้เห็นสักนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเนี่ยเราขยับขยับนิ้วมือเนี่ยเป็นรูปเล็บฟุกเลยนะเห็นไหมว่ามันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ดีแล้วมันนิ่มมากคือมันนิ่มจนสามารถที่จะเป็นรูปเล็บขึ้นมาได้แบบนี้เพราะฉะนั้นนิ้วเท้าของเราเนี่ยจะไม่ถูกบีบรัดอย่างแน่นอนค่ะสิ่งหนึ่งที่ฟุกสัมผัสได้จากการใส่รองเท้าผ้าใบคู่นี้นะคะมันให้ความอิสระกับเท้าคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเนี่ยเราเห็นไหมเนี่ยเป็นรูปเล็บนะเห็นไหมแล้วแล้วเห็นไหมคะว่าเนี่ยฟุกก็ใช้ใช้มือใช้แรงของมือกดนะแต่ว่าก็มีการขยับเขยื้อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าเมื่อคุณซื้อรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ย มันต้องเหมือนกับไม่ใส่รองเท้านึกออกไหม ใส่รองเท้าให้เหมือนกับไม่ใส่รองเท้าคุณจะรู้สึกว่ามันสบายเท้ามากขึ้นให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูตรงที่ว่าเมื่อเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นไหม ว่ามันไปตามรูปของเท้า เห็นไหมคะว่ามันไปตามรูปของเท้าแล้วเวลาที่เราสวมใส่เนี่ยนะคะตรงนี้จะมีแรงที่มันเหมือนเราเป็นแรงกระแทกตรงแผ่นตรงนี้นะคะที่มีตัวเวฟอยู่ด้านในเนี่ยจะช่วย ลดแรงกระแทกรับแรงกระแทกได้ดีป้องกันอาการบาดเจ็บจากการที่เราวิ่งส้นเท้าจะไปก่อนเลยปุ๊บนี้นะคะ เออแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันจะเป็นตามรูปแบบของเท้า แบบนี้เวลาที่เราวิ่งเนี่ยส้นเท้าเราจะกระแทกก่อนฟึบตรงนี้จะรับแรงกระแทกแล้ว แล้วก็สะท้อนกลับได้ดีนะคะ จะทำให้เราไม่บาดเจ็บ และด้านหน้าก็ไปต่อแบบนี้ เวลาที่เราวิ่งจะเกิดเกิดอากัปกิริยาแบบนี้ เพราะฉะนั้นรองเท้าจะต้องช่วย save ข้อเท้าเรา สำหรับสีน้ำเงินนะคะ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะตัดกับสีผิว แล้วคุณผู้ชายเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเออชอบสีน้ำเงินอยู่แล้ว เป็นสีที่เหมาะกับผู้ชาย แล้วเวลาใส่กับกางเกงสีเทากางเกงสีดำรองเท้าเด่นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเป็นรองเท้าที่ได้รูปทรงแล้วสวยนะคะ ตามแบบรูปทรงของเขาแรงบันดาลใจมาจากพวกลายสักพวกธงพวกปลาคาร์ฟทั้งหลายแหละจากญี่ปุ่น เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็มีตัวที่เป็นแผ่นเวฟอยู่ทางด้านใน เราไม่เห็นหรอกเพราะว่าอยู่ทางด้านใน มันจะช่วยกระจายแรงกดได้ดี เราไปดูกันค่ะเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาที่อย่างที่บอกไปว่าเวลาที่เราสวมใส่เนี่ยนะคะ ตรงหน้าเท้าเนี่ยจะต้องขยับนิ้วเท้าได้ เวลาคุณใส่รองเท้าคุณต้องขยับนิ้วเท้าได้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเห็นเล็บฟุกไหมเนี่ย เออ เห็นไหมคุณจะต้องขยับนิ้วเท้าได้ ถ้าคุณใส่รองเท้าไปแล้วเท้าคุณแข็งอยู่แบบนั้นแปลว่า คุณอาจจะเป็นตะคริวก็ได้ หรือเป็นเหน็บชาก็ได้ และที่สำคัญตรงนี้มีรูระบายอากาศคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ตรงนี้มีรูระบายอากาศด้วย เป็นหนังสังเคราะห์ที่มีความทนทาน แล้วเขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวได้ มีความยืดหยุ่นในตัวหนังสังเคราะห์คุณผู้ชมเห็นไหมว่าฟุกเอาเล็บไปไปอยู่ตรงนี้ก็มีมีการขยับเขยื้อนของหนังสังเคราะห์อยู่ เวลาที่เราสวมใส่เนี่ยมันจะต้องเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดี เวลาที่คุณเดินเนี่ยหรือคุณวิ่งนี่นะคะ ส้นเท้าจะถูก กระแทกลงไปก่อน ส้นเท้าจะถูกกระแทกลงไปก่อนนะคะ เวลาที่คุณลงเท้าเนี่ยส้นเท้าจะถูกกระแทกปุ๊บ แล้วด้านหน้าก็จะไปแบบนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าการรองรับแรงกระแทกและการยืดหยุ่นของรองเท้าเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสวมใส่รองเท้าได้สบายมากขึ้น ทางด้านใต้ค่ะ แบบนี้เป็นพื้นยางคาร์บอนนะคะ เป็นพื้นยางคาร์บอน เอ็กซ์ สิบ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mizuno ค่ะ พื้นรองเท้าทนทานตรงนี้รับแรงกระแทก แล้วก็แรงสะท้อนได้เป็นอย่างดี ขนาดใต้พื้นรองเท้ายังสวยขนาดนี้เลยนะคะ ตรงนี้ที่แยกเอาไว้เนื่องจากว่าเวลาที่เท้าของเราเคลื่อนเนี่ยนะคะ รองเท้ามันจะไม่เป็นแผ่น รองเท้ามันจะสามารถงอได้ แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมแบบนี้เลยนะคะ มันสามารถที่จะงอได้แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีความยืดหยุ่นคุณลองดูรองเท้าที่บ้านของคุณผ้าใบอะนะคะ ถ้ามันทำแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวของเท้าเนี่ยไม่เป็นปกติแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ รองเท้าดีๆสักหนึ่งคู่ต้องใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่นะคะ ต้องมีน้ำหนักเบาและสามารถที่จะช่วย save เราจากการออกกำลังกายได้ ไซส์นะคะของคุณผู้ชาย สีส้ม รุ่น Impetus ทรี มี เจ็ด ไซส์ เริ่ม สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่จุดห้า ค่ะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินค่ะ ก็จะเริ่มที่เบอร์ สี่สิบจุดห้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่จุดห้า นะคะ ของคุณผู้หญิงค่ะเป็นสีฟ้านะคะ ของผู้หญิงรุ่น Spark ค่ะ มีทั้งหมด หก ไซส์ เริ่มต้นที่เบอร์ สามสิบหกจุดห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ค่ะ หนึ่งข้างเนี่ย ความหนักของรองเท้าเนี่ยเท่ากับประมาณไข่สี่ฟอง เราได้ทำการชั่งมาแล้ว เท่ากับประมาณไข่สี่ฟองนะคะ รองเท้าจะต้องมีน้ำหนักที่เบา เพราะว่ารองเท้าชนิดนี้จะช่วย save ข้อเท้าของเรา อย่ารอช้านะคะ รีบโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากได้รองเท้าผ้าใบดีๆ สักหนึ่งคู่ Mizuno เป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Mizuno แบรนด์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น มอบเสน่ห์แห่งความเท่ด้วยรองเท้าวิ่ง ที่ทำให้คุณมั่นใจในทุกอิริยาบถ การออกแบบสไตล์ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้าทายทุกสายตา รองเท้าน้ำหนักเบาด้วยพื้นรองเท้าชนิด อี แอล เอส ให้ความนุ่มเบา พร้อมการระบายอากาศด้วยผ้าตาข่ายยืดหยุ่นตามการเคลื่อนไหว พื้นยางคาร์บอน เอ็กซ์ เท็น ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mizuno ทนทาน รองรับแรงกระแทกและสะท้อนได้ดี การันตีคุณภาพด้วยนักกีฬาทีมชาติมากมาย ใส่ได้ทั้งแบบแฟชั่น และการออกกำลังกายของคุณเลยนะคะ กับ สอง คอลเลกชันได้แก่ Mizuno Impetus ทรี สำหรับคุณผู้ชาย สอง สี สีส้มและสีน้ำเงิน ในราคา หนึ่ง คู่ สองพันหนึ่งร้อย บาท จากปกติ สามพัน บาท ประหยัดทันที เก้าร้อย บาทเลยนะคะ และ Mizuno Spark สำหรับคุณผู้หญิง สีฟ้าสดใส ในราคา หนึ่ง คู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดทันที ห้าร้อย บาทเลยค่ะ การวัดไซส์มีดังนี้นะคะ Mizuno Impetus ทรี สีส้ม มี เจ็ด ไซส์ได้แก่ ไซส์ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ และ สี่สิบสี่จุดห้า สีน้ำเงินมี เจ็ด ไซส์ได้แก่ ไซส์ สี่สิบจุดห้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ และ สี่สิบสี่จุดห้า และ Mizuno Spark สีฟ้า หก ไซส์ได้แก่ สามสิบหกจุดห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า และ สี่สิบ และพิเศษมากไปกว่านั้น ซื้อสินค้าในรายการมูลค่ารวม สามพัน บาทขึ้นไป ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ